So he wants me to retrieve the amber.
เขาอยากให้ฉันไป ตามเอาเอมเบอร์
An object of ill omen.
มา แล้วก็สิ่งของอะไรก็ไม่รู้
And what terrible actions will be done in its name, and who will pay its dark cost?
แล้วสิ่ง นั้น มันเป็นสิ่งแย่แล้วใครจะเป็นคนลด
Because in this world,
ชดใช้มันล่ะ
someone always pays.
เพราะว่าโลกใบนี้จะต้องมีคนชดใช้เสมอละ
Best not to ask who or why.
แล้วก็ไม่ควรถามด้วยว่าใครและเพราะอะไร
I understood that.
ฉันเข้าใจดีเลย ล่ะ
Made my peace with it.
ฉันเลยไม่ ค่อยยุ่งกับมัน
Until that one night in Raccoon City.
จนกระทั่งคืนนั้นในแรคคูนซิตี้
Changed everything.
เปลี่ยนไปทุกอย่างเลย ก็คือมันทำให้เปลี่ยนไปทุกอย่างนะมุมมองบางอย่างของตัวละครได้เปลี่ยนไปนั่นเอง และขอต้อนรับสู่ Resident Evil Separate Ways แสดงนำโดยเอดาวอง ใครโทรมาเนี่ย
I'm heading to meet Luis at the rendezvous point now.
กำลังไป หาลูอิสน่ะ
I'm seeing increased movement from Los Illuminados.
ฉันเห็น การ เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นของ Los Illuminados อย่า
Don't get careless.
Copy.
เพิกเฉยมากล่ะ
Ada out.
โอเค เลิกกัน
Almost at the church.
โอเคครับ คือมีการเพิ่มกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค โอเคครับผมสรุปว่าผมจะแถมให้แล้วกันครับ part สองไปเลย ตึงๆ เพราะมันสั้นมากเลยเมื่อกี้เล่นไปสิบนาทีเองมั้ง ไป ลุยฮะ วับ เราก็ไล่เสียบไปทีละคนก่อนเลย จริงๆเราจะไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับ ตรงนี้ วิ่งผ่านไปเลยก็ได้ แต่เพื่อความตึงนะครับผม เราก็จะ วุบ นี่ไงล่ะ ลุง ขอโทษด้วย เรียบร้อย ใครมึนคลิปขออภัยนะครับผม บอกได้นะครับในใต้คอมเมนต์ว่าแบบเออพี่หันเมาส์ช้าๆหน่อย อะไรทำนองนั้นนะครับ มีใครกำลังทุบประตูอยู่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องใช้ flash grenade นะครับผม ถ้าเราไม่อยาก ไม่อยากเออเขาเรียกอะไร ไม่อยากสู้นะครับ เราก็จะใช้ flash grenade โอเค เคลียร์ อุ้ยว่าไง โอ้ อย่ามายุ่งกันเลย ขอร้อง อืม โอเค แต่ผมอยากได้ตังค์อ่ะ
What a warm welcome.
มานี่มา มานี่มา อืม อืม เข้ามา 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 เอาแค่ตัวใหญ่ก็พอ ตั้ม ตั้ม เฮ้ย เอ้า ลุงทะลุมาได้ไงเนี่ย อุตส่าห์ยิงหัวไอ้โคกระบือ
Move.
เอากูเอ้ย แทงคอก่อนแป๊บนึง โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอุ้ยเกือบ เกือบได้ไถ่ชีวิตโคกระบือ ไปลุยครับ ได้รูบี้มา คือจริงๆโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหดูดูฝีมือการเล่นของเขาสิครับ ผมใช้ขวดยาเลยผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะผมผมไม่ผมไม่แอคด้วย ผมไม่แอคเลยครับ โอ้ยคนเต็มไปหมดเอาเอานี้ไป โอเค เรียบร้อยครับเรียบร้อยจังหวะนี้ คือจริงๆตรงเมื่อกี้มันเปิดประตูมาถ้าใครเล่น speedrun ก็คือขว้าง The Flash ไปได้เลยนะครับ มันก็จะเคลียร์ด้วยความรวดเร็ว โอเคมีคนโทรมา
I'm seeing quite the crowd here.
ฉันรู้สึกว่าคนเยอะมากเลยแถวเนี้ย อืม
I wonder what has them so riled up.
สงสัยจัง เลย ทำไมมีคนเยอะจัง
The president's
<sighs> ลูกสาวประธานาธิบดีสิ
Undoubtedly.
ไม่ สงสัยเลย
Couldn't have picked a worse time.
มาเวลาแย่มากเลยนะ
Consider the village infected. Complete local saturation.
พวก โอเคเขาบอกว่าทำภารกิจให้สำเร็จ
I've read the file. I'll see what I can do.
ฉันอ่านข้อมูลละเดี๋ยวฉันจะ ลองดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง ก็คือก็คือหัวหน้าผมหัวหน้าหัวหน้าสั่งงานมาละ แบบ โอ้โห ไม่ชอบเลยมาจังหวะพอดีเป๊ะ เราที่มาตามหาเอมเบอร์นั่นเองเราก็แบบโอ้โห ใครกันนะที่มาตามตัว ลูกสาวประธานาธิบดี มาครับ เราก็แทงเลยครับ ไม่มีอีโก้อยู่แล้วมีดเมิดผมไม่มีอีโก้อยู่แล้วผมใช้มีดก็มีไว้ใช้นะครับผมไม่ เก็บมีดหรอก เฮ้ยชุบ เอาไอ้เหี้ยสตาร์ ตรงนี้มีของนะครับตรงนี้มีของเดี๋ยวให้พวกมอนเปิดประตูให้เรานะครับโอเค โอ้โหเต็มเลย มานี่ อืม เฮ้ยไม่โดนลุง จังหวะนี้ เราก็แบบ speed boost speed boost ปั๊บ แล้วเราก็ speed boost เจ๊เจ๊ ขอยืมตัวหน่อยปั๊บ แล้วก็ขึ้นไปเลย วืบ ด้วยความรวดเร็ว โอ้โห เหมือนเซียน ผิวมาก ดูสิ ใครมาทำไมคนเยอะจัง
Leon,
เอ้า ผัวเก่า
why am I not surprised?
ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เลย
So kind of You to keep our friends busy.
โอ้โหดีใจจัง ขอบคุณนะ ที่
See if we can find another route to the church.
ยุงแทนฉันเนี่ย ไหนดูซิว่าไปทางไหนดี ที่จะไปโบสถ์อะ หลอกใช้ครับไอ้หมาพี่เอกบอกอะ
This way looks promising.
<laughs> ทางนี้ดูไปได้นะโอเค แล้วเอดาทางนี้ดูไปได้ เฮ้ยชิบเข้าหลัง บาบ แล้วก็แทงไปหนึ่งที เฮ้ยอืม เก็บครับ เจออะไรเราก็เก็บให้หมด เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับจริงๆเกมนี้เราไม่ต้องเก็บทุกอย่างก็ได้นะครับผมบอกเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งผมจำได้ว่ามันมีให้ยิง เฮ้ยไปก็ได้ไปก็ได้ โอเค มันไม่ต้องยิงหรอผมจำได้อะว่ามันมี เพชรให้ยิงอะช่างมัน เฮ้ยยุบอย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนปืนดีกว่า เลือกปืนไม่ถูกปืนเยอะจัด yes ยินดี นี่ไงมันมีนี้อยู่เนี่ย โอ้โหยิงไม่โดนเลย ความแม่นนี้มันอะไร ความแม่นของฉันนั้นหายไปไหน เออนี่ไงเจอละ ลุงอย่าเพิ่ง โห ไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยใครเขาจะดูเฮ้อ ถามก่อน
Not bad.
ไม่เร็ว
Okay,
โอเค
next.
ใครต่อ นั่นดิใครต่อเอด้า นี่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  อ๋อนี่ไง
That's one job done.
สวย เป็น quest เอาไว้แลกของครับผมจะลองดูดิว่าผมจำได้หรือเปล่า มั่วจัด ไอ้มั่วโอ้โหเอากันนะกันแล้วก็บีดีนะกันบีดีครับเอ๊ะ อะไรกันกันบีดีกัน บีไหนวะ บีนี่อันนี้ เออโอเคได้ละ หลงหลงลืมลืมกันบ้างครับแก่แล้ว เฮ้ย ถึงโบสถ์ละ
Here we are, the church.
เอาเลยโบสถ์ โบสถ์โบสถ์ โบสถ์โบสถ์สะบัดแขนโบสถ์โอ้ยโหเอด้าฝึกมาหรือเปล่าได้ฝึกยิงมั่งหรือเปล่าเนี่ย ว่าไงลุง บับพอให้ ตรงนี้มีของปะ ต้องมีดิเออถูกต้องละ ว้าย ว้าย เราก็ต้องวิ่งนะครับวิ่งจุก เอาของก่อน เฮ้ยชุบ reload grenade อะไรพูดอะไรมั่วจัด มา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  เฮ้ยหลบได้อีกอะ what the fuck เออ sky kick ไงโคตรตำนานเลย อุ้ยไม่เอาคนนี้ไม่เอาไปดีกว่า เปิดกระสุนไปละเจอกัน ถึงละโบสถ์ โอ้โห เงียบกริบ เขาอยู่ไหนนะ ใช่ ลูอิส อยู่ไหน โดนจับตัวแน่ทรงเนี้ยลูอิส ไม่มาตามนัดอย่างเงี้ย ระหว่างทาง
Stood up again.
งงเลย High ground ครับ High ground เฮ้ย เสียง ปืนเนี่ย
Sounds like he could use a little help.
เหมือนว่าเขาต้องได้รับความช่วยเหลือสักหน่อยแล้วล่ะ หมายถึงลีออนนะครับ นี่ละคนสั่นระฆัง คนนี้นี่เอง คือสั่นระฆังล่อนะครับ แล้วก็หลักกับบ้านอ่ะ แล้วลีออนก็พูดประโยคแบบชีซี่สุดๆ งงเลยลีออนกูบอกอะไรวะ
Don't worry, Leon.
ไม่ต้องกังวลนะ ลีออน
First time's free.
ครั้งแรกนะไม่คิดตังค์
Don't keep me waiting, Luis.
<laughs> อย่าให้ฉันรอสิลูอิส โอเค มาละ ลูอิสไม่มาละ ดูทรง นานขนาดนี้
We just lost Lewis's signal, somewhere in the vicinity of the forest.
อืม เราจับสัญญาณลูอิสไม่ได้แล้ว เหมือนจะอยู่ในป่านะ
Expect the worst.
ถ้าแบบแย่เลยก็
That's near Mendez, isn't it?
นั่นแหละ
He has a house there.
เมนเดสใช่ไหม
Could be worth taking a look.
เขา มีบ้านอยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก็ได้ ไปเลย
I'll see what I can find from my end.
เดี๋ยวฉันจะดูเองว่าฉันหาอะไรได้บ้าง เออดีมากไอหัวหน้าเวส เกอร์
Should have known he'd be trouble.
ฉันน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาติดปัญหานะ จริงครับ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงน้องอัญชลีอยู่ข้างในนะครับผมตรงนี้ร้องไห้ รอให้พระเอกมาช่วยนะครับ เราเก็บของเก็บข้าวเก็บของนี่ไงรูปอัญชลีผมเล่นเร็วอย่างมากนะครับ ไม่รู้จะรีบไปไหน <coughs> เราก็ไปจังหวะนี้ เราก็ต้องตาม เอ้า นี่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 สมมุติเราจะรูทของนะครับตรงนี้ เราก็ต่อแถวอย่างนี้ก็บึ้ ม
Lights out.
โอ้โห ยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะครับ ได้แว่นมาขายด้วย แค่โชว์ให้ดูแค่นี้นะครับ
Hurry on to the church now.
ตรงนี้ผม
You don't want to be late.
ไม่ยิงละเปลืองกระสุน เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย นั่นแหละใครอยากยิงก็ยิงนะ ผมไม่ยิง Let's go guys และแล้วเราก็มาถึง
Hey, stranger.
เฮ้ คนแปลกหน้า
So what are you buying?
อยากจะซื้ออะไรไหม
You've picked quite the place to set up shop,
ตั้งที่ได้แปลกมากนะไอ้คนแปลกหน้า
stranger.
Aye, and look what it brought me.
ใช่ แล้วดูดิว่าฉันมีอะไร
Well now, let's make our first time doing business.
เอาล่ะ ตอนนี้ เรามาทำธุรกิจร่วมกันไหม สักครั้งน่ะ
Welcome.
ยินดีต้อนรับ
Well, look at you, mate.
เฮ้ยดูสิ
I've got something new for you, mate.
นี่ ได้ quest มานะครับ แล้วก็เขาก็ขายอะไรของเขาไปนะครับ เราซื้อกระเป๋าก่อนเลยครับเราสาย loot แล้วก็ซื้อกระเป๋าก่อนตึม
All yours.
แล้วเราก็ขายทุกสิ่งอย่างที่เราซื้อมาได้เอ้ยซื้ออะไรวะเก็บมาได้นะครับตึม
A deal well.
ซอมมีดครับซอมมีด ตึม
Easy.
ของกล้วยกล้วยอัพ snipe ครับ snipe ของดี
We're starting to get an idea of your tastes.
Fire rate rate of fire
There you are, as you wish.
หมดตูด
Anything hope to
เรียบร้อยแล้วเราก็ จัดกระเป๋าสักแป๊บหนึ่ง เยี่ยมนี่แหละ ครับกระสุน snipe เข้าไว้นะกระสุน snipe ของดีครับ เกมนี้มีกระสุน snipe มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อันนี้เอาเก็บไปได้เลยครับผมไม่ใช้อยู่แล้วครับ scope
See you again soon, stranger.
เจอกันเร็วๆนี้นะ Stranger ได้เลยค่ะ เฮ้ยชิบ โอ้ยผมไม่ได้เก็บอ่านไม่เป็นไร ช่างมัน ถือว่า พลาดไป ถ้าเจอเดี๋ยวค่อยเก็บให้อ่าน จริงๆก็ไม่ต้องอ่านก็ได้เนาะ ผมว่าตีว่าไม่อ่านแล้วกันนะเพราะว่า รู้เรื่องกันมาเยอะละ รับ cutscene ไปก็พอ เฮ้ยชุบ เก็บให้หมดเก็บให้หมด แล้วเราจะเจอบอส ไป ออกมาละ ไปไหนนะลูอิสอุ๊ยเสียงอะไรอะ สงสัยจะเป็นเสียงท้อง ไม่ใช่ใช่ เอื้อ ภาพหล่อนครับภาพหล่อน เฮ้ยชิบ เซนดีจริงๆเอดา นางน่าจะติดเชื้อจากเชื้อที่โดนตรงแขนอะ แล้วเสื้อตอนนี้ก็หายขาดไปละ
You won't let me go so easily.
เอ้ย ที่มาของคำว่าหายขาดว่ะ ไม่ปล่อยกันง่ายๆเลยใช่ไหมเนี่ย เว้ยอะไรวะโอ้โหตกใจหมด ไอตัวนี้ต้องใช้ ปืนกลละ เฮ้ยอะไรอะไรโอ้โห อย่าครับ อย่ามาอย่ามาอย่าอย่าอย่ามั่วอย่ามั่วนิ่ม ทำไรอ่ะว้ายมันจะจับไงแต่ไม่ได้จับหรอก ฉันเป็นผู้หญิงห้ามจับค่ะ อย่าจับค่ะ อย่าจับค่ะเฮ้ยโดนอย่างเงี้ยโดน อ่านอนโกดนอนโกด นู่นนู่นนู่นมั่วนี่มั่วนี่ดูดูดูเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ด้วยหลังเข้า หลังเข้าประเสาแทรก sorry ระวังค่ะ ระวังค่ะเฮ้ยมั่วในดักหน้าเฉย ว่าไงน้อง เอ้าอะไรวะ นี่ไงยิงแม่งเลย โดดเปล่าไม่รู้
The fog.
นู่นนู่น
It's getting thicker.
หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้นี่ไอ้นี่ตัวปลอมจริงด้วยอ๋อ ตัวจริงอยู่นี่ หายไปไหนวะ เฮ้ยนี่ไงตัวจริง ตัวจริง ยิงติดอะไรอ่ะ เอาเนี่ยตัวจริง เออ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเออ อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วเราอะอย่ามั่ว เออ มันโดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานี่อื อ
Not fond of that, are we?
มานี่ เอากระสุนหมด ตายแล้วฉัน เออโอเค เรียบร้อย ตายซะ วิ ห้ามไว้ก่อนนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวจะมาเอาคืน มองมีมอง ส่วนโคตรลิเกเลยยิงเสร็จ ยืนปวดหูปวดตา แล้วก็ไป ลิเกจัด
What is wrong with me?
ฉันเป็นอะไรเนี่ย เอด้าแค่โดนทำร้ายนะผมแต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำร้าย
Now for the village chief's house.
โอเคต่อไป ไปบ้าน หมู่บ้านไอไปบ้านของ พ่อใหญ่อะ ผู้ใหญ่ลีอะ ผู้ใหญ่บ้านเออเออผู้ใหญ่บ้าน เก็บของก่อนจริงๆมีของเยอะนะครับ แต่ผมรีบเกมมัน generate ให้อยู่แล้ว มัน generate ตามความเก่งนะครับ นี่เป็นไง คือแบบเก่งมากของก็น้อยอะเก่งน้อยของก็มาก
Should be just up ahead.
อ้าวแล้วของเต็มเลย ก็พูดพูดกันไปนะครับคุยกันไปนะผมอยู่กับผมก่อน ล็อกนะครับตรงนี้ เอ้าลีออนมาแล้วเหรอ ลีออนมาเร็วมากอะ โอ้โหนี่ไงมาได้ทุกจังหวะเลย
Your blood has accepted the gift.
เลือดของเจ้าได้รับพรเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไปเข้าดูเว็บโปล่ะ ใครวะ เฮ้ย ไอหมอนี่ หน่อยนะ เดี๋ยวเถอะ หมดรอเลย แล้วเขาก็ไปหน้าตาเฉยเลย งงครับลีออนงง อะไรวะ เลือด ของขวัญเหรอ งง แล้วลีออนไม่งงเลยครับใครไม่รู้ยิงโป้งปังเมื่อกี้ เรียบร้อย เฮ้ย เหมือนมีอะไรแอบมอง สงสัยคิดไปเอง มันหลอกครับมันเหลี่ยมไอเนี่ย มันรู้ อ่า แล้วก็จบไปกับ chapter ที่สองนะครับผมโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Resident Evil Separate Ways นะครับผมสำหรับใครชอบนะผม อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเดินทางของผมนะผม ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะผมว่าต้องการให้ทำ part ต่อไปหรือเปล่าหรือมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ